กระผมขมอดพรขุนเดชครับ
น้องกับพวกลูกค่ะ
เราสองคนทำหน้าที่เป็นพิธีกรด้านหน้าเวทีสำหรับวันนี้นะครับ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น
จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี
ถึงแสนรักก็ต้องห่างร้างทันที
ไม่วันนี้ก็วันหน้าตายแน่นอน
ช่วย มึงมาใส่ไฟอยู่นี่
จะเฝ้าแล้ว ไปหาพระจักบาทก่อน
วัวควายตายเหลือไว้แต่เขาหนัง
ใช่
ใช่
ช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี
แมน
อืม
คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี
อืม
บรรดามีประดับไว้ในโลกา
ใช่ใช่
อันว่าความตายนี้แขนคอทุกบาทย่าง
ชกหน่อย บัดยาง
มันหาแขนอ้อนตอนตามค้นอยู่สุยาม
<laughs>
กินแกงกบมันนบจอกอ
โอ้ยน้อง
กินแกงเขียดมันเหยียดคิงนิง
ติ้งลิงติงลิงติงลิงติงลิงตกต่างหางโกนจึงปึ่ง